สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Audi farm วันนี้ผมก็มีไก่หนุ่มนะครับ มาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เอามาเคาะสุ่มนะครับ บริเวณหน้าซุ้มนะครับผม ให้กินหญ้านะครับหญ้าก็ ไม่ค่อยมีนะครับผม ครับตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะครับ เป็นไก่หนุ่ม ลูกเพาะผมนะครับ ที่ผมเพาะพัฒนานะครับ ตัวนี้ น้ำหนักปัจจุบันนะครับ ตัวนี้น้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่ สองกิโลห้านะครับ สองกิโลห้าเกือบสองหกนะครับผม ตัวนี้เป็นไก่หงอนแจ้นะครับ เป็นไก่หงอนแจ้หน้าตานะครับหล่อมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับหน้าตานะครับ พี่น้องดูกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับสไตล์การชนนะครับ สไตล์การชนก็ เป็นไก่แข้งหน้านะครับ เป็นไก่แข้งหน้าเอาตัวรอดเก่งนะครับ ตัวนี้นะมีเหลี่ยมนะครับผม วันนี้ก็เอามาอัปเดตนะครับ ให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผม สวยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับหงอนแจ้สวยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องชาว YouTube นะครับ ฝากพี่น้องชาวไก่ชน ฝากกดติดตามช่อง Audi farm ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ต่อๆไป สวัสดีครับ